การตรวจองค์ประกอบร่างกายหรือว่า Body Composition Analysis นะครับ ปัจจุบันนี้มีประโยชน์มากครับในการที่จะช่วยวางแผนนะฮะในการเรื่องดูแลเกี่ยวข้องกับเรื่องของการลดน้ำหนัก การจัดการน้ำหนักในปัจจุบันครับ การตรวจองค์ประกอบร่างกายนี้นะครับเราได้ข้อมูลมากมายครับทุกคนมากกว่าเรื่องของน้ำหนักอย่างเดียวที่เรามีการชั่งโดยทั่วๆไปใช่ไหมครับ เพราะว่าเราจะทราบในเรื่องของมวลกล้ามเนื้อครับ เรื่องของมวลไขมันเปอร์เซ็นต์ไขมัน แล้วก็ไขมันในช่องท้อง แล้วก็รวมถึง total body water นะครับหรือระดับน้ำ fluid ในร่างกายของเราอีกด้วย เพราะฉะนั้นนะครับในปัจจุบันนี้เนี่ยหลาย ๆ ท่านที่เข้ามาปรึกษาหมอเนี่ยหมอก็จะดูเรื่องขององค์ประกอบร่างกายควบคู่ด้วยทำให้เราเปรียบเทียบได้ครับว่าวันนี้นะครับกับอีก 1 เดือนข้างหน้า 2 เดือนข้างหน้านั้น เรามีการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบร่างกายของเราอย่างไรครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนมีโอกาสนะครับลองเช็คนะครับการดูเรื่องขององค์ประกอบร่างกายของเราครับ